สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่กองถ่ายกองถ่ายอะไร
ตอนถ่ายอะไร
First Meet
อะไรนะ
First Meet
เอาเป็นว่ากองถ่าย
อะไรอะไรมิดนะ
หนัง
โฆษณาน้ำตาลมิตรผลนะคะ
ไม่ใช่หนังคณะครับ
ทำเขาสิอยากให้เขาอินพ
ตอนนี้นักแสดงนะคะกำลังจะเช็คผลงานที่ได้ถ่ายไปเมื่อตะกี้นะคะ
เออยังไม่รู้สึกอะไรมากค่ะวันนี้ ไม่เหนื่อยค่ะ เป็นชมพูนี่แหละ ที่แบบ เออ มั่นใจ มีอัธยาศัยดีมองโลกในแง่ดี ที่ถ่ายต่อค่ะที่ยูเฮา
ขอโทษนะห้องไหนไม่รู้แต่อยากนอน แล้วก็พูดเลยใช่ไหมคะ
ยิ้มก่อนฝึกยิ้มก่อนฝึกยิ้มนี่ไม่ใส่
ผมรับแค่ตรงนี้ก็ได้นะ
ไอออกมาเถอะ
สงสารหนูใช่ไหม
น้อง
ไม่เป็นไรดิ ค่าสบู่ใช่ไหมใช่ ค่าสบู่กับค่าแป้ง
พี่ไอ้
หลับจริงแน่ๆที่ว่า
อย่าปลุกนะไม่ลุก พรุ่งนี้เช้าเลยค่ะลูก
ชมพูต้องเดี๋ยวเขาไปหา อยู่เขาอยู่ใกล้ๆเขาหน่อยเออ
อย่าไปกลัว
กลัวเขาเขาไม่โดดครับ ต้องถ่ายต้องถ่ายพี่วายต้องถ่าย เสียงดังมาก ไม่ต้องใช้ไมค์ อันนี้นอกบทมันเนี่ย สองสาม
ไม่ต้องซูมมาขนาดนั้นก็ได้
ชมพูขอนิดนึงค่ะ ซ้าย แต่แต่เรา
พี่ว่าเห็นบางเข้มแต่ว่าเบาแบบอย่าลง
ไล่หัวให้มันอ่อน
อันแรกซีนแรกเป็น เขาตั้งตั้งขาเก็บกว้างเลยจนกระทั่ง
พูดนั่งบนเตียงก่อนก็ได้นะเดี๋ยวเราไปเก็บของ
คัดครับตาไม่มองมองมองตามองตัวเขา
เอาแบบ ก็มีคนมาจีบนะ แต่ก็จ้องแต่คิดจะเรื่องแต่
ที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า เธอบอกกันได้ไหม อย่ารังแกคนที่ไม่มีใคร ด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอยแพ้คำพูดว่ารักได้ไหม คนดีถ้าคิดจะบอกรักกัน ช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี อย่ารังแกคนที่ไม่มีใคร
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวโทรกลับ
เราก็อยากไปนะ
เป็นอะไรอ่ะ
ห้าสี่สามสอง เอา
คือเราอ่ะได้รายชื่อน้องปีหนึ่งมา แล้วเราลองไล่หาชื่อสิ เอาไม่ใช่
เสียฟรีไม่มีรายเดือนเลยนะเว้ย
นึกเลยแล้วเลยแล้ว
ละลายแล้ว
ก็เราสองคนเนาะก็อยากฝากหนังสั้นค่ะเรื่อง First Meet นะคะ ก็ยังไงก็อยากให้ติดตามชม ออกประมาณเดือนต้นเดือนกันยาค่ะ